โอ้ยขออนุญาตถามชื่อแม่เด้อแม่ชื่อจังใด
เสือมา
ฮะเสือ
อามาอามานางอามา
อาหมอ นางอาหมอ
โดย
อ๋อแม่อาหมอ
โดย
อ๋อ
อายะเดิม
โดยฮะคือเฮาในชื่อบ่าวจรเด้อ
เออเปาจอนบ่
โดยบ่าวจรอันนี้แม่อาหมอ
โดยโดยโดยอายะเดิม
โดย
เดิมมาแกชื่อเจ้าคือเดิมเดิม
โดยผัวเจ้าเด้สะ
ฮะจะตาย
อ๋อตายแล้วตาย
โดยตาย
ตายแต่เหิงแล้วบ่
เฮิงแล้วลูกโอ้ยแม่เฒ่า
ตัวพี่น้อยเพื่อนชาติมันกะ
โอ้ย
เนาะหลังคาก็จนลุจึงเปื้องพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกโอ้ย ติดทางหลังเบิ่งเนี่ยทางหลัง
เดี๋ยวพาเลาะเบิ่ง
ตายแม่
รอบๆเพื่อน
หักแพงแม่เด้หนาวเอ้ย
เห็นเนาะ ผาแอมผายังก็จนขาดไปเลยพี่น้องเอ้ย หลังคาก็นะยังเฮือนครัวบ่น่ะเฮือนไฟบ่ พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจอ Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านสะตึมเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวจอนก็ได้เข้ามาหาครอบครัวหนึ่งเนาะอยู่ทางบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็คือทางแม่ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่กับหลานสองคนพี่น้องเอ้ยเลยสิเข้ามาถามเรื่องการเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอยู่กินจังใดว่าเพิ่นอยู่กับไผแน่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคเพื่อนพี่น้องพอเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางแม่เพิ่นเลยเนาะ อ่าจ้ะ อ่ะสบายดีแม่โดยสบายดี
โดยโดย
แม่อยู่กับไผ
อยู่กับหลานลูก
อยู่กับหลาน
โดย
อยู่กับหลาน อยู่กันจักคนฮะ
สองคน
อยู่กันสองคน
โดย
เออเดี๋ยว
เลี้ยงหลานตายแล้ว
ฮะ
เลี้ยงอาเกหลานมันไม่อันตายแล้ว
อ๋อไผตาย
มันเมียลูกเฮา
อ๋อ
ในลูกคนหนึงว่าเฮ็ดหยังบ่เป็น
อ๋อโดยก็คือทางแม่นี่มีลูกจักคนทางเบิดนะ
นี่คนเดียว
มีลูกคนเดียว
โดย
มีลูกชายอยู่คนเดียว
โดย
อ๋อแต่ลูก
เมียอันตาย
อ๋อเมียลูกชายน่ะตายแล้ว
และโดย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  จอยพวกไรโอ้ ตายแล้วเฮ็ดหยังบ่เป็นเฮ็ดหยังบ่เป็นคนชั่ว แม่ก็ทุกข์ในเฮ็ดเฮือนแม่บ่มีหยังทุกข์
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ลูกชายก็บ่ได้อยู่นำกัน กับเจ้าน่ะ
อยู่นำ บ่อยู่นำกันอยู่เฮือนลาวตะกี้ยังเมียลาว
อ๋อแบบว่า
มาเบิ่งแยงมาเบิ่งแยงบ่มีหยัง
โดย
ฮักโยแม่บ่ลบ มาบ่มีหยัง
ตั้งแต่เมียเสีย เพิ่นก็เอาหลานมาให้เจ้าเลี้ยง
โดย
อ๋อแต่เพิ่นน่ะอยู่ผู้เดียวกับอยู่เฮือนเพิ่นอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อ๋อเพิ่นน่ะไปไสซะตอนนี้
ไปทั่วทิพย์อยู่กับโมเค
อ๋อ
อยู่เฮือนก็คือฮักเมีย
เสีย
บ่มีมวนเสียชี้ลานชี้เดือนนี่
เสีย4 เดือน
โดยโปะมันก็ ช่องมือเราชามมือตายไวเป็นหักหักมันหินมาฮดเลย ปากบ่ได้น้อง น้องเป็นยังลูกโอ้พญาติ
หลานไปไสซะ
ลานที่แม่เฒ่าอันก็ยืมคืนฮอดลูกนี่ คืนฮอดลูกอันตายนี่ของ
อ๋อ
ลูกเฮาเอาแม่เฒ่า
อ๋อทางแม่เฒ่าแล้วเอาเมื่อบ้านบ่
เมื่อบ้านก็10 มือก็ชงขึ้น
อ๋อแบบว่าเอาเมื่อตางกินฮอดลูก
โดย
ลูกที่เสียไปก็เลยเอาหลานไปอยู่นำ
โดย ช่องเดือนน่ะก็ช่องอีก
เฮือนแม่แม่ที่ว่าเสียน่ะเพิ่นอยู่บ้านใดอยู่บ้านเดียวกันนี่
บ้านชิตึม
บ้านสตึมคือกัน
บ้านชิตึมนั้นบ้านปูนเลยลูกเพชรแล้วบ้านปูนที่ทางใต้ที่
อ๋ออันนี้สตึมยังเลยนะ
ตึมฮะปอนนะตึมฮะปอน
สตึมฮะปอน
โดย
อ๋อ
ตึมฮะปอน
โดย
ที่พุ่นที่ชิตึมใหญ่
อ๋ออันนี้สตึมน้อยบ่เนี่ย
โดย
อ๋ออันนี้ไม่จักหลังคาเฮือนเนี่ยทางเบิดเนี่ย
ฮอดไอ้ชาวเนาะ
ฮอดบ่สาวหลัง
ชาวน้องไม่แหละผัวไร ฮะ
อ๋อ
ช่างดีบ่เจอน้อง
ประมาณ27 28หลังคา
โดย
อ๋อโดย
มาแม่ทูอะไรได้ไหม แต่ที่ก็โยกอะ ผัวมาผัวตายเสียคือช่องไป
หลานจักปีละหลาน
เบิ้นก็ยังไปมอกันเพื่ออะไรมาปูนว่า มันทำได4 ปีนี่
อ๋อประมาณ4 ปี
โดย4 ปี
4 ปีเข้าโรงเรียนแล้วบ่หรือว่ายัง
ยัง
ยังบ่ทันเข้าโรงเรียนเนาะ
ยัง เนี่ยก็เทิน
โดยขออนุญาตถามชื่อแม่เด้อแม่ชื่อจังใด
เสือมา
ฮะเสือ
อามา
อามา
มา
นางอาเมาะ
โดย
อ๋อแม่อาเมาะ
โดยอายะเดิม
โดยฮะคือเฮาในชื่อบ่าวจรเด้อ
เป่าจอนบ่
โดยบ่าวจรอันนี้แม่อาเมาะ
โดยอายะเดิม
โดย
เดิมมาแกชื่อเจ้าคือเดิม
โดย ก็คือทางสามีแม่ได้ซะไปใส่
เจอเบิดระวังหกนะหกหามาเฮีย6 ปี 5เนาะ 6 ปี 5 60 65 ปีแล้วนั่นเลย ทุกข์เจ็บเฮ็ดหยังบ่เป็นเจ็บแอวนี่เจ็บหัวเข่า อยู่เฮ็ดชวนกาชวนนึงบ่มีดินเขา
คือว่าแม่อยู่กับหลานสองคนบัดผัวเจ้าเด้ซะ
ฮะจะตาย
อ๋อตายแล้วตาย
โดยตายแล้ว
ตายแต่เหิงแล้วบ่
เฮิงแล้ว
อ๋อจักปีแหละ
โอ้ยอยู่หอดจื้อกะ5-6 ปีลูกเอ้ย
อ๋อ
ดุนแล้ว อยู่นี่ลูกก็หักแพงอยู่นี่เอ้ยคันมีหยังก็เราให้คันบ่มีก็แล้วเว้ย
อื
นั่นๆเล่าก็อึด
ม โดย
อึดมีหยังก็อึดนั่งก็อึดลูกเอ้ย แม่เฒ่าทุกข์ บ่มีแค่นั้น
คือทางแม่เพิ่นก็อยู่กับหลานสองคนพี่น้องก็คือทางลูกสาวก็ลูกชายเพิ่นก็อยู่แบบบ่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ
เราอยู่คนเดียวเราจะมาไปไปนั่นคันเราเอาเมียตนากับเราก็อยู่ตั้ง
อ๋อ อยู่ผู้เดียว
ว่ามีข้าวมีหยังก็มีอาหารก็ให้แม่
อืม โดย ก็คือทางแม่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่มีนาอึด
อ๋อบ่มีนา
บ่มีเงิน อึดเงิน แล้วก็มีโยมันหวยนี่มาอึดเงินกาจางรถ
อืม
มีแสนนึง50คือชื่อเข้าแก๊สนี่
อ๋อแปลว่าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีไร่มีนาเฮ็ดบ่หรือว่าแนวใด
บ่มีอึด
อ๋อ
นาก็บ่มีในแถวนี้ก็บ่งามในแถวนี้บ่งามมาโปะ กล้วยหมด มันหมด
บ่มีไร่มีนาเฮ็ดบัดแต่ละมื้อได้พากันเฮ็ดหยังใส่แต่ละมื้อ
ลูก แต่กี้แกเฮ็ดให้บ่งาม
ไปหารับ อ๋อ
บ่งามตายหมดไปโปะมันอีก โปะกล้วยอีก
อืม
นี่นั่นมัน นี่มาลงอีก
อาๆโดย
โอ้ตายดอกหลง ถ้าว่าตะกี้มันขึ้นนะลูกเนาะ นี่หลอกโอ้ลูกเอ้ย ที่บ่มีหยังดินก็เฮ็ดให้แต่อยู่ผูบ่มีเลย
อืม
นี่แถวนี้ตะบ่งามเขา
อืม
โปะกล้วยโอ้กล้วยละบ่หลายลูกเอ้ยชวนนึง คนอื่น
หากส่วนหลายอะแถวนี้เขาก็เจ้าเฮ็ดหยังหลายอะปลูกมันบ่
ปัน มันนะปู่ บ้านอันนี้มันนะปู่
อืม
กล้วยคนอื่นก็มีดินหลายก็หลาย ทางบ้าน แม่บ่มี
คือถ้าแม่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบัดเอาข้าวเอาน้ำไปไสสิมากิน
นำบ่มีนำจงนำชุมรวมนำดาน
อ๋อก็คือน้ำใช้น้ำอาบเนี่ยไปเอาอยู่ไสมากิน
ตินำนองพวงขอ
อ๋อ
อาบนี่นำพุ่นไงอาบนำห้วย
ไปอาบน้ำห้วย
โดย
บัดน้ำกินได้ซะ
นำกินก็กินน้ำดาน
กินน้ำบาดาล
โดย
อ๋อน้ำบาดาล
น้ำดานนำเฮ็ดทางเอาบ้านนี่
อ๋อ
จงหมดบ้าน
อืม
นั่นอุด
โดยเนาะ
ในเชื้อนี่ก็หมดแล้ววันตายบ่มีบัญชัย ช่องปีก็ตาย
อืม
ไวทั้ง
อันนี้บ่มีไฟฟ้าบ่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์บ่
โดย
อ๋อนี่นะพี่น้อง ไฟโซลาร์เซลล์ยังเปิดได้อยู่บ่ไฟ
เปิดที่ได้มาตายแล้ว
ตายแล้วเปิดบ่ได้แล้ว
บวชบ่ได้2 ปีก็ตาย
อ๋อ
มันธรรมดาเนาะ
โดย
ในลูกเฮาก็ต่อแต่คนอื่นต่อบ่มี ขอแต่คนอื่นต่อ ตอนนี้ก็เนาะเฮ็ดอีก คนบ้านก็มีคนอื่นก็เฮ็ดอีก
คือวางมาแล้วก็เฮ็ดนาเจ้าเราตอกบ่จักตอกเฮ็ดจักตอกเฮ็ดหยัง
อันนี้เฮ็ดตอกอันนี้เฮ็ดให้ อากิคนอื่น
คนอื่นเขาจ้างบ่
จ้างเนาะให้30
อ๋อจ้างให้30เราตอก
โดย
เราตอกไปมัดหยัง
ฮะ เราก็นะอาจารย์ติดเข้า
อ๋อแบบว่าตอกตอกสารติบเข้า
โดย แม่เอ้ยอยู่นี่แม่เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้อย่าเอ้ยแม่เฮ็ดตอกมันเขาก็ให้50 30 ชื่อครึ่งเกณฑ์นั่นนี่เอ้ย แม่เฮ็ดให้เฮ็ดสวนบ่มีดินละ
อายุจักปีแล้วอายุจักปีแล้ว
แอฮอดเอา65 ปีแล้วลูก
65 ปีแล้ว
โดย
แต่ละมื้อพากันอยู่กินจังไดแต่ละมื้อ
แล้วกินก็ลูกให้ปะหานี่เอ้ย2 โล 3 โลให้50แม่เอ้ยชื่อเข้า นั่นให้50แม่เอ้ยชื่อเข้ากินนั่นนะลูกบ่ลบ คันลายก็บ่ลายลูกเอ้ยกินละมือนี่เอ้ยประคอตังเวียดนี่ชื่อตังเวียดนี่ เวียดขาย ขายก็โล ว่าตักก็โล50เอา2 โล นั่นนี่ขึ้นเขา
แบบว่าอยู่พี่แบบว่าบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหามีแต่ไปหารับจ้างแบบว่าซื้อข้าวกินบ่
โดย เฮ็ดให้ตะกี้ก็ว่าบ่งามว่าหมดบ้านบ่เฮ็ด ปลูกมัน
โดย
อันนี้มันตะกี้ขึ้นตอนนี้ลอกแล้ว ลูกเอ้ยแม่เฒ่า
ตัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นชาติมันก็ เนาะหลังคาก็จน ลุจึงปึ้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกเอ้ย ติดทางหลังเบิ่งเนี่ยทางหลัง
เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งรอบๆเพื่อน
ตายแม่ หักแพงแม่เด้หัวหน้าเอ้ย
เห็นเนาะ ผาแอมผาหยังก็จนขาดไปเลยพี่น้องเอ้ย หลังคาก็ โอ้ นักได้พี่น้องเอ้ย อาศัยอยู่กับหลานน้อยสองคนพี่น้องเอ้ย
แต่กี้ก็ยังนมๆยังผัวแกเฮ็ดอันนี้เอ้ยอันนี้ผัวตายก็เฮ็ด
ที่ยังว่ามีผัวมีหยังเนาะ
แห้งกระเฒ่า
ซอยหาซอยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แห้งเฒ่า
อันนี้ซ่านเบิ่นบน ล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเอ้ย อันนั้นยังเฮือนครัวบ่น่ะเฮือนไฟบ่ พี่น้องเอ้ย ນີ້ເນາະ.
ເງິນກໍຕາມເກັບ.
ດຽວຂໍຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງເດີແມ່.
ໂດຍ.
ແມ່ພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງດູ.
ຫຍັງ?
ຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ໃນເຮືອນເຈົ້າ.
ເອົາ ເປັນແນວໃດ? ຄົນລົດ ຄົນລົດ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ວ່າໃຫ້ແມ່ພາເຂົ້າໄປ.
ເອີ ໄປ ໄປ.
ອະນຸຍາດເດີ.
ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບໍ່ເປັນຫຍັງລູກເອີຍ ເອົາໂລດ.
ນີ້ເນາະ ອໍ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນເພິ່ນກໍພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ້ບັດ ເອີ ໃຊ້ລົດ ຜ້າຫົ່ມກໍບໍ່ມີ.
ນອນກັບຫຼານສອງຄົນຕິ?
ໂດຍ.
ຫຼັງຄາກະລຸເຈື່ອງເປິງພີ່ນ້ອງ ຈົນໄດ້ເອົາຜ້າຢາງ
ເອີ ຄັນບໍ່ໃຊ້ນີ້
ມາຂັງໄວ້ ມາລອງໄວ້ເນາະ.
ໂດຍ. ອໍ ທຸກອີ່ຫຼີໄດ໋ລູກເອີຍ ເງິນກໍວ່າບໍ່ເກັບແລ້ວລູກເອີຍ.
ອັນນ່າ ບ່ອນໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ບ່ອນດັງຟືນດັງໄຟ.
ໂດຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ນີ້ຂໍກໍມາກໍໃບມະດົກເກ ຂໍແຕ່ຄຸນກໍຂາຍນຳ ຂໍແນ່ນີ້ ຂໍເອົາໃຫ້ນີ້ ຢ່າເອີຍ ນີ້ຢ່າເອີຍ ອີກບຸນ ໃຫ້ມັນປະ ຕັດໃຫ້ ແຕ່ກໍອຶດ ມັນຍັງກໍອຶດ.
ເວລາຝົນຕົກນີ້ບໍ່ຮົ່ວບໍ່? ຮະ?
ກໍລູກໂຮ ໂຮອີງ ນີ້ມັນຂາດອັນນີ້ນີ້ ແບບຂາດອັນນີ້.
ນີ້ຂາດ. ແລ້ວເອົາຜ້າຢາງ
ຄັນຮອດເດືອນ 6 ຂັງໄວ້ ຕາຍເລີຍແມ່ນີ້ ຖະຫຼົມໝົດເລີຍ. ມັນໄວໄດ໋ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້ ເອົາ ໄວລູກເອີຍ.
ຜ້າຢາງມັນກະ
ໂອ້ຍ
ມັນກະຄຸບໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນກະດອກ ມັນກະ
ບາງໆ ບາງໆ ໄງ ຢາງຫວຽດ
ເພາະວ່າມັນຖືກແດດຖືກຫຍັງເນາະ ມັນດອກມັນຫຍັງເບິດແຫຼະ.
ຄັນແກ່ອັນນີ້ມັນມີວັນຢູ່ລູກເອີຍ.
ຖ້າຍາມຝົນນີ້ກໍຢ້ານບໍ່ລອດແມ່ໃຫຍ່.
ແມ່ນ.
ຍາມຝົນນີ້ຢ້ານບໍ່ຈັກຝົນພະ ບໍ່ຈັກຝົນສາດ.
ຜ້າຫົ່ມກໍບໍ່ມີ ຜ້າຫົ່ມໂຕມກໍອຶດ. ເຂົ້າກິນອຶດ ລູກເອີຍ ທຸກອີ່ຫຼີ ລູກຮັກແພງແມ່ຕານາກໍສາທຸລູກເອີຍ ບໍ່ນອນ ເອີ ຢູ່ດີມີແຮງລູກເອີຍ.
ລູກຫຼານກໍມີແຕ່ ຫຼານກໍມີຜູ້ດຽວເນາະ.
ອໍ
ຄືທາງແມ່ນີ້ມີລູກຄົນດຽວເລີຍບໍ່?
ມັນຊ່ອງມາ ເພື່ອເກັບຜູ້ຊາຍເກັບອັນຕາຍເດ້ນ້ອຍ
ໆ. ອໍ ຜູ້ໜຶ່ງນະເສຍແຕ່ຍັງນ້ອຍ.
ເສຍ ແບບເສຍລູກກໍເສຍລາວອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ນັ້ນ.
ມື້ນີ້ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເສີມື້ນີ້?
ບໍ່ມີຫຍັງລູກເອີຍ. ອຶດແຕ່ເກັດ ກິນແຕ່ຜັກ ກິນກ້ວຍລູກ.
ກິນກ້ວຍ.
ເອີ ກິນ
ເຂົ້າກັບໝາກກ້ວຍ.
ກິນກ້ວຍນີ້ ກ້ວຍບໍ່ງາມ.
ทุกไปทางใดก็บ่เป็นไปตะกี้ยังนมน้อยใครได้ลูกเอ้ยบ่ลูก
เดี๋ยวนี้ก็อายุ
รับจ้างก็ได้อันนี้โอ้รับจ้างคนอื่นบ่ได้ลูกเอ้ย เอา
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่อยู่แต่ในเฮือนเนาะ
โดย
อยู่ในเฮือนเอาลูกเอาหลาน
เราบ่ให้ดอกบ่ให้ไปคันขอไปมันแดดอันนี้มันเจ็บหัวโลด เจ็บตาเลย
โดยอายุหลายเลยไปหารับจ้างรับบ่ายกับบ่ไหวเนาะ
โอ้
โดย
ในลูกเฮาคันอื่นนะเด้อเด้อพาเด้อพาเด้อ รับจ้างก็ไปไปให้หาชิปในแม่เอ้ยชื่อเขาเป็นนั่นนะที่ก็มีกินอยู่กินลูกเอ้ยแต่ก็โอ้เขามั่ง ลาบุโยเฮือนแก มาถึงเงินหลายบ่มี บ่มีเปลี่ยนยัง เกิดกับเปลี่ยน
หลานน้อยไปเรียนไสหลานน้อย ฮะหลานน้อยไปเรียนไสคือยังบ่เห็นมา
เฮือนแม่อันน่ะแม่เฒ่าปะเอา
โอ้โอ้
ชิดมือเนี่ยชิดมือเราปะเอา
ลืม
เรา
ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
โดย
เคยถามมาแม่เพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าแม่
ตนาเฮาไปชงอีก
แม่เฒ่าเพิ่นเอาไปเนาะ
โดยตนาผู้ชงอีกอย่าเอ้ยเอาเอาเอา
โดยโดย
เฮาก็คือฮอดคือกัน แม่เฒ่าอยู่นี่ คันเจ้าเอาเมื่อกันแม่เฒ่ามันเหงา เอาเอา
แม่เฒ่าก็อยู่ผู้เดียวก็เหงาอยู่บ่บ่มีหลานบ่มีหยัง
เหงาคือฮอด
เว้าปากนำ
คือนาลา
คือทางนั้นก็ โดยทางนั้นก็คิดฮอดหลานทางนี้ก็บ่มีหลานก็เหงาเนาะ
เหงาเอ้ยคันผู้ชงเนี่ยก็ม่วนนี่
โดย
ชื่อแม่เฒ่าเอ็นเหงา <laughs> ยามงั้นแม่เฒ่า ผู้ชงอยู่นี่
โดยโดย
เมื่อยเมื่อยก็อยู่เฮือนแม่เฒ่านะผู้ชงอีก เอา คือจุ่งนำกันนะลูกเนาะ
โดย
ลูกจุกอะไรกะล้านอะไรกะล้านโอ้ยบ่งาม
เพิ่นก็บ่ได้
เห็นเส้นรถนี่
บ่มีให้แนวกินพี่น้องเพิ่นก็กินกล้วยเนาะกินกล้วยกับกินกล้วยตั้งข้าวแหละพี่น้องเอ้ย
กินกับข้าวบ่มีหยัง
ยามมื้อค่ำกลางคืนก็นอนนั่นนี่น่ะบ่แม่บ่ได้กางบ่ได้กางมุ้งบ่
โดยโดย โดย นอนนั่นนี่เอ้ยนอนอยู่ชัยฝนตกแห้งก็นอน
โดย โดย สงสารเห็นใจทางแม่เพิ่นอยู่เนาะ
คนอื่นนี่ทุกทุกชื่อๆ คนก็กินยามากินยามา หลายคนกินก็อึดแต่เหือน ยังผัวยังเมียตีน้ำกัน หลายคนตรงบ้าน
โดย
ชลี นี่ลูกหาบุชลีได้มา บุเป็นยังคุณชัวมาหาเงินบ่เป็น บ่กล้า
พี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับก็เดี๋ยวสิให้ ค่าปลาแดกเป็งนัวทางแม่เพิ่นเนาะพอได้ซื้อปลาแดกเป็งนัว กินในครัวเรือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ตอนก็บ่มีดอกเนาะให้เพิ่นเป็น
โดย
น้ำกินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อปลาแดกเป็งนัว
มาทุก
เพิ่นสิให้เพิ่น50,000 พี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวกินเนาะ
สาธุ
แม่
สาธุ
โดย
ขอบใจหลายๆ เด้อลูกเอ้ย
โดย
ตนาเอามีเงินหลายอันลูกเอ้ย
โดย มื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามมาทางแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ตามหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านหยังแม่ หมู่บ้านหยังอันนี้
บ้านสะตึม
บ้านสะตึม
สะตึม อาปาน อาปาน
อ๋อ ทางหมู่บ้านสะตึมอาปอนพี่น้องเอ้ย
โดย ตึมน้อย
โดย โดย เอาละแม่ เดี๋ยวเฮาก็สิได้กลับก่อนเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้า โดย โอกาสหน้าเดี๋ยวสิมาเยี่ยมยามใหม่
โดย
โดย สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้ว สบายดี
สบายดี โดย สาธุ ขอบใจลูก ขอบใจ โดย ฮักแพงแม่เฒ่าเด้อลูกเอ้ย
โดย พี่น้อง เฮือนซานเพิ่นกะอาศัยอยู่กับหลานน้อยสองคนพี่น้องเอ้ย หลานน้อยกับเมือนำแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ แม่ใหญ่ก็คิดฮอดนะลูกสาวพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาหลานมาอยู่นำเนาะ เพิ่นอาศัยอยู่กับหลานสองคนพี่น้องเอ้ย บ่มีหลานก็เงียบเหงาเนาะ เอา โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง